Seed X Society.
สวัสดีครับชาว Seed นะฮะขอต้อนรับเลยนะฮะเข้าสู่ช่วงของ Seed X Society นะครับกับการนะฮะแก้ไขปัญหาล้วงลับนะฮะทุกปัญหาของคุณนะครับมันจะเป็นความลับรักนะฮะหรือว่าเรื่องของเซ็กส์นั่นเองนะครับเป็นประจำนะฮะทุกวันสุดท้ายนะครับวันศุกร์สุดท้ายของเดือนนั่นเองนะฮะ1ชั่วโมงเต็มๆนะฮะที่คุณจะได้รู้เรื่องนะครับอยู่กับผมนะฮะดีเจอ้นอัตพงศ์อัตตกิจกุลนั่นเองนะครับ
พี่ก็แก่จะตายอยู่แล้ว
แน่นอนนะฮะครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหแซ่บกว่าครั้งก่อนๆอย่างแน่นอนนะครับผมขอแนะนำเลยนะฮะว่าครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ผมแค่คนเดียวนะฮะยังมีอีกหนึ่งจิตแพทย์นะครับที่มากด้วยความสามารถเลยนะฮะแนะนำเลยนะครับสวัสดีครับคุณหมอกัมปนาทนั่นเองนะฮะ
สวัสดีครับ
คุณหมอกัมปนาทตันสิทบุตรกุล
ครับ
เมื่อเธอเริ่มคิดอยากลอง ชักเริ่มถูกใจให้สิทธิ์เธอนั้นก่อนใคร
เป็นไงบ้างคุณหมอเทปที่ผ่านมา
ดีครับสบายใจ
ครับ
สนุกสนานก็วันนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งก็ดีใจแล้วก็ยังคิดถึงแฟนๆรายการอยู่นะครับวันนี้เราก็ได้คุยกันสนุกสนุกอีกนะครับ
ครับ ครั้งที่ผ่านมาถือว่าแซ่บมาก
ครับ
ครั้งนี้นะฮะเตรียมประเด็นที่คุณทางบ้านนะฮะจะมาถกเป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องราวก็ดูน่าสนใจอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะได้คุยกันว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับผมนะครับแล้วก็มีหนึ่งสาวเซเลบนะฮะต้องบอกเลยว่าเธอแซ่บสุดๆเลยนะฮะไปคุยกับเขาเลยนะดีเจกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เหลืองอุทัย
นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกิน
เห็นบอกป่วยอยู่ด้วย
ฮะ ไม่แค่อยากเป็นสาวห้าว
สาวห้าวสาวแหบ
เออ สาวแหบมาก เป็นสุกัญญามิเกล
นะต้องบอกวันนี้แซ่บมากๆนะครับเดือนนี้กันยายน
ค่ะ ใช่ ใช่
ครับ20 สิงหา
เอ้ย
20 กันยา
ต้อง20กันยาสิเป็นวันอะไร
20 กันยาที่ผ่านมาเป็นวันเยาวชนแห่งชาตินะฮะ
ใช่ เรายังเป็นเยาวชนไหม
เราเองก็เคย เมื่อไหร่
ได้ไหมเนี่ยเรายังเป็นเยาวชนอยู่ปะ
5 ปีที่แล้วนานมาแล้วเยาวชนในประเทศไทยเขามีคำจำกัดความ
<laughs> อุ้ย คุณหมอยิ้มนะจ๊ะเขาพูดว่าเป็นเยาวชน คุณหมอไม่รู้ว่า
ไม่ใช่แสดงความยินดีด้วย
คุณหมอชอบกินเยาวชน
<laughs> อะไรนะ
<laughs> โอ๊ย
ไม่ใช
คุณหมอยัง่เป็นเยาวชนอยู่ไหมคะ
เป็นครับ
ทุกคนยังเป็นเยาวชน
เป็นผู้ปกครองเยาวชน
เป็น
โอ้
ไปแล้ว
ผู้ปกครองแล้ว
หนูชอบตรงนี้แหละชอบตรงที่เป็นผู้ปกครอง
ครับ
จริงๆประเทศไทยเขามีเขาเรียกอะไรเกณฑ์ของเยาวชนอยู่
เยาวชน
14 ถึง 18 นะฮะต่างชาติก็จะเป็นถึง
อืม
25 เลนจ์อาจจะกว้างหน่อยนะครับ
อืม ใช่ เราก็ยังอยู่ในช่วงของ18อยู่เออ
อืมเมื่อกี้หมอบอกไปแล้วก่อนเข้ารายการว่า
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ครับ
18
ใช่
18
อ่า
โอ้ยแต่เรื่องเยาวชนเนี่ยมันก็ต้องมากับเรื่องแซ่บๆนั่นก็คือข่าวแบบประเด็นร้อนในช่วงนี้
แต่ผมเชื่อนะว่าการรับรู้ของเยาวชนสมัยนี้กับสมัยก่อนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
สมัยก่อนเนี้ยการรับรู้ก็จะมีแค่เรื่องอะไรเรื่องการพูดปากต่อปากบ้าง
อะไรนิดหน่อยหยิบหยิบย่อยย่อยแบบ
เวลาเขาพูดว่าสมัยก่อนเขาโยนมาทางนี้นะ
เขาก็จะไปมือไปทางนี้ค่ะ
<laughs> โยนมาทางนี้โอเค
ผมรู้สึกได้
ไปทางคุณหมอเออ
อืม
นะ
เอ็นมือไปทางคุณหมอ
อ่า
เพราะ
อ่า
ฮะ
สมัยก่อนแบบ
ใช่ปากต่อปากอ่ะ
ใช่คือไม่ได้แบบเปิดรับข่าวสารอะไรมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เร็วขนาดนี้
ใช่ไม่เร็วเดี๋ยวนี้เร็วมากเดี๋ยวนี้เกิดอะไรขึ้นก็เร็วมาก
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ที่เร็วมากก็คือมีประเด็นหนึ่งเรื่องแซ่บสุดๆบอกเลยว่าคุยกินข้าวได้คุยกันตลอด ก็คืออ่ะทุกคนหูผึ่งอยากรู้อะอะไรนะเวลาที่กุ๊บกิ๊บบอกว่าแซ่บก็คือมีข่าวว่าดาราสาวท่านหนึ่ง
ครับ
ยกพวกไปทำร้ายไฮโซ ก็จนแบบ
ดาราสาวหอนำนอ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะแบบไปทำร้ายไฮโซนางหนึ่งแล้วก็แบบกลายเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวหน้าตาเจ็บบอบช้ำเข้าโรงพยาบาลกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็แบบคือก็เป็นที่ถกเถียงกันนะว่าแบบ
เออ อ่า อืม
มันสมควรไหมมันเหมาะสมไหมกับการทำอะไรแบบนี้จริงหรือไม่จริง
อืม อืม
เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่แบบคนชอบอ่ะ
เออเป็นคนที่อยู่ในกระแส
ใช
แล้วก็ทำตัวมันเขาสมควรหรือเปล่า
่ อ่าใช่คุณหมอว่าได้ยินไหมคะเรื่องนี้ได้ยินมาบ้างไหมคะ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ตามอยู่ตามอยู่แต่ว่า
นะอืม
อาจจะไม่ค่อยสนใจมากเพราะว่า
อืม
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาก็ตบกันเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ๋อนี่
<laughs> จน
ฉันพูดเลย
โอ้โห
ชิน
จ้าว่าฉันเจอสายโหดแล้ว
เอ
<laughs>
อนะ
เออไม่ต้องถาม
ก็คือฟังเรื่องเขาตบนะไม่ใช่ตัวเองไปตบกับเขานะ
อ๋อนึกว่า
เออ
ฟังเรื่องมาจนชินละ
คุณหมอเป็นคนจัด
ได้ยินเยอะ
จนชินอ่ะ
เออ
ประสบการณ์เยอะ
คือไม่ได้เห็นด้วยนะไม่ได้เห็น
ครับ
ใช่
ด้วยเรื่องของการใช้ความรุนแรงแต่ว่า
อืม
ก็ต้องทำใจเนาะ
ใช่แต่ว่าก็เป็นข่าวแบบเออที่แบบเยาวชนหรือว่าอะไรเงี้ยให้ความสนใจมากใช่
อืม อืม ใช่แล้วนะฮะอันที่บอกไปนะต้องบอกว่าโลกเราสมัยนี้มันเร็วมากนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กอันนี้แป๊บเดียวคลิกปุ๊บแชร์ไลค์โอ้โหไปถึงกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะเนื่องด้วยวันที่
อืม
20 นะครับ 20 กันยายนวันเยาวชนแห่งชาตินั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าหัวข้อไหนนะฮะหรือว่าพาดหัวข่าวไหนนะครับที่เยาวชนของเราให้ความสนใจมากที่สุดนะฮะใน Seed Expo นั่นเองครับ
Seed X Society.